ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้าย สะหวันนะเขตมาเพชรลำเพลิน สะออนแฟนเชียร์ ซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกิน ยังได้ออกเดินบนเพชรลำเพลิน แฟนเอิ้นคำหล้า ทักทายสบายดีนำกันละกันเด้อ พ่อๆ แม่ๆ สุผู้สุคนค่ะ
เสียงปรบมือต้อนรับน้องคำหล้า ลำละคร เพชรลำเพลินจ้า
หอบฝันข้ามโขงมา ด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหมอลำ สาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำ หาเช้ากินค่ำ เพื่อเลี้ยงครอบครัว ที่เหนือแดนไทย เขาว่าวิไลงานซัวเงินซัว มีเพียงน้ำเสียงติดตัว สมัครไปทั่วหลายวงหมอลำ เดินออกยามผิดหวังกะบ้างแน่ เดินออกยามผิดหวังกะบ้างแน่ แต่แฟนแท้บ่น้อย คอยเว้าซอยเชียร์ เก็บผ้าเสื้อว่าสิเมือริมโขง ในความฝันเฮาคงจบลงเพียงนี้
ครับ สบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวนุเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ห่างหายเนาะพี่น้อง เป็นเวลาหนึ่งมื้อเนาะ ซึ่งว่าหลายๆ ปัจจัยพี่น้อง <laughs> บ่ได้ค่อยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ซึ่งว่ามีอ้ายคนหนึ่งมันก็คอมเมนต์ว่าเป็นหยังคือช่วงนี้คือแบบบ่ค่อยลงคลิปคือแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนก็มื้อละ โอ้โห พี่น้อง มื้อหนึ่งสองคลิปสามคลิปเนาะ บ่าวนุลง ซึ่งว่าช่วงนี้ก็ตั้งแต่เดือนนี้เนาะพี่น้อง ยอดวิวก็บ่ขึ้นเลย <laughs> บ่มีกำลังใจจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งปานใดเนาะ แบบการเฮ็ดยูทูบพี่น้องมันแบบ โอ้โห ต้องแบบ บางครั้งเนาะพี่น้อง ยอดวิวมันบ่ดีก็เฮ็ดไปก็บ่ได้เงินได้คำ เฮ็ดไปก็สูญเปล่านะพี่น้อง แบบหลายคนก็คือสิเข้าใจเนาะครับ ในการเฮ็ดยูทูบ ซึ่งว่าบ่าวนุเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ต้นเดือนมาเนาะ ยอดวิวก็บ่ขึ้นเด้อพี่น้อง ไปเลื่อนเบิ่งได้เนาะ ก็แบบบ่ค่อยมีกำลังใจจะเฮ็ดปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากเบิ่งฝากชมไปเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามด้วย กดซับสไครบ์พี่น้อง แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เด้อครับ พอได้มีรายได้จากการทำคลิปเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้เนาะครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวนุห่างหายจากการอัปเดตข่าวเนาะครับ น้องหล้าลำละครที่ว่าเป็นศิลปินทางหมอลำเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าสาวลาวคนนี้ที่ว่า โอ้โห แบบ รั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่อีหลีพี่น้อง แบบหลายๆ คนก็เข้ามาให้กำลังใจน้องเนาะ หลังจากที่วันเกิดผ่านไปเนาะพี่น้อง วันเกิดผ่านพ้นไปเบิ่ง 2-3 มื้อหลังนี่เนาะ ก็แบบบ่าวนุไปเห็น โอ้โห แม่ๆ ทาง USA เนาะพี่น้อง ได้เปย์หรือว่าได้มอบรางวัลชิ้นใหญ่ให้น้องหล้าเนาะ ซึ่งว่าเป็น โห แบบ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจเนาะพี่น้อง นำน้องหล้าลำละคร ที่ว่าได้รับความเมตตาจากคุณแม่เนาะ จากคุณแม่วิไลพรเนาะพี่น้อง คุณแม่วิไลพร ราชวงศ์เนาะ ซึ่งว่าเป็นแม่ฮักของน้องหล้าแหละ อยู่ทาง USA เนาะพี่น้อง มอบ 14 โปรแม็กซ์ให้เป็นของขวัญ โอ้ พี่น้อง <laughs> รางวัลอันใหญ่ รางวัลชิ้นใหญ่เลยเนาะ เป็นเงินก็ประมาณ 4-5 หมื่น บ่าวนุคิดว่าเนาะครับ เป็นเงินลาวก็ โอ้โห 50,000 5 6 30 30 ล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ต้องขอแสดงความดีใจนำน้องหล้าลำละครที่ว่าได้รับรางวัลหรือว่าอิหยังจากแม่ๆ เนาะครับ หรือว่า FC น้องนั่นแหละ เป็นแม่ฮักของน้องเนาะ ที่แบบว่าได้รางวัลอันใหญ่หลวง แล้วก็วันเกิดน้องเนาะพี่น้อง หลังจากที่แบบบ่าวนุเห็นคลิปย้อนหลังเนาะพี่น้อง ก็บ่าวนุก็ขออวยพรชัยเนาะ ให้น้องหล้าที่ว่าวันเกิดเบิ่ง 2-3 มื้อหลังเนาะพี่น้อง ให้น้องปังๆ กว่าเก่าเนาะ ให้ยอดวิวหรือว่ายอดซับสไครบ์ในช่องหรือว่าในผลงานเพลงน้องแบบให้ปังๆ กว่าเก่าเด้อ ให้ฮอด 10 ล้าน 10 ล้านวิวไวๆ เนาะครับเนาะ เพลงน้องเนาะ ก็ถือว่าอัปเดตล่าสุดพี่น้อง ยอดวิวของน้องเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งกันว่าเพลงน้องหล้าฮอดไสแล้วเนาะครับ พี่น้อง อัปเดตล่าสุดเนาะ เพลงน้องหล้าลำละครก็ถือว่ายอดวิว 1,215,000 คนเนาะครับ ที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็มีคนกดชอบเนาะครับ หรือว่ากดถูกใจ 23,000 คนเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ายอดวิวส่ำนี้เนาะพี่น้อง สิว่ามันน้อย หรือว่ามันหลาย บ่าวนุว่ามันเป็นแบบยอดวิวที่แบบ FC น้องให้การสนับสนุนเนาะพี่น้อง ปั่นยอดวิวให้น้อง แบบนี่คือความฮักความเมตตาเนาะพี่น้อง จากพี่น้องแฟนเพลงที่ว่ามอบให้น้องหล้า ที่ว่ายอดวิวแต่ละยอดวิวคือกำลังใจเนาะพี่น้อง ของ FC น้องหล้าที่ว่ามอบให้เนาะ บ่ว่าทุกๆ คนเนาะพี่น้องที่ว่ามีส่วนร่วมในนี้ บ่าวนุก็ต้องขอขอบใจหรือว่าขอชื่นชมเนาะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมสาวลาวคนนี้เนาะพี่น้อง ที่ว่ามีความฝันอันมหาศาล แล้วก็สามารถก้าวผ่านมันได้เนาะพี่น้อง ต้องยอมรับก็คือความมานะอดทนของน้องหล้าเนาะ แบบบ่าวนุเชื่อว่าน้องจะไปได้ไกลกว่านี้เนาะพี่น้อง ก็คือหลังจากที่ได้ฟังเสียงเนาะครับ เสียงน้องฮ้องล่าสุด บ่าวนุเชื่อว่า น้องมีการพัฒนาขึ้นเนาะครับ มีการพัฒนา บ่ตื่นเวทีอิหยังพี่น้อง แบบสามารถคุมเสียงได้ในระดับดีกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าหลายๆ คนก็ฟังนำกันเนาะครับ เพลงของน้องเองเนาะ หอบฝันข้ามโขง หลังจากน้องฮ้องแบบแต่ก่อนเนาะ ก็มีสั่นๆ จักหน่อยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นหลายพี่น้อง ฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ได้ แต่ว่าบ่าวนุว่าเสียงดีขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง แบบแก้วเสียงแล้วก็แก้วเสียงของน้องมันน่าฟังอยู่แล้ว แต่ว่าแต่ก่อนเนาะพี่น้อง ก็คือเทคนิคในการฮ้องเพลงของน้องยังบ่ถืก แต่ว่าน้องฝึกฝนหลาย ถือว่าสมควรเนาะพี่น้อง ในระยะเวลาที่ประมาณ 2-3 เดือน น้องสามารถพัฒนาตัวเองขึ้น โอ้ ถือว่าระดับดีเนาะพี่น้อง บ่าวนุไปเห็นน้องฮ้องเพลงแบบเสียงดีขึ้นเนาะพี่น้อง แบบฟังเบิ่งก็แบบเลื่อนไหลกว่าเก่า ถือว่าแบบบ่ตื่นเวทีคือแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนก็ฟังเบิ่งก็อยากตื่นๆ เนาะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือถือว่าดีขึ้นกว่าเก่า ระดับดีขึ้นเนาะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมเนาะครับ แบบความคิดเห็น เดี๋ยวเรามาฟังพี่น้อง ความคิดเห็นของ FC หรือว่าท่านผู้ชมเนาะครับ ที่ว่าได้เห็นคลิปน้องหล้าฮ้องเพลงที่ว่าหอบฝันข้ามโขงพี่น้อง ในงานวันเกิดน้องเนาะ ว่า FC มีความคิดจั่งใดเนาะครับ แบบมีความคิดคือกันกับบ่าวนุบ่ว่าเสียงน้องแบบพัฒนาขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้แบบบ่าวนุเชื่อว่าน้องจะพัฒนาไปไกลกว่านี้อีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ คอมเมนต์เนาะพี่น้อง ของพี่น้อง FC เนาะ ว่ามีความคิดจั่งใดหลังจากที่ได้ฟังนะครับ เสียงของน้องหล้า
ซอยเสียก็บุญแล้ว ฮักแพงก็บุญแล้ว
คอมเมนต์ท่านแรกเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เป็ดน้อยร้องได้สนุกสนาน ปล่อยเสียงให้เต็มที่และทุกคน เมื่อคืนเป็น EP เป็นวันที่ดีที่สุด มีความสุขสนาน อยากเห็นแบบนี้ใน EP หน้า เพิ่นว่า หรือเวทีใหญ่ ถ้าทุกคนปล่อยตามสเต็ป ไม่จำกัดขอบเขต ทุกคนทำได้ดีมาก ม่วนๆ จวดจ๊าดแน่นอนเนาะ ถือว่าเป็นงานแฮปปี้เบิร์ธเดย์เนาะพี่น้อง หลายๆ คนก็เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็เข้ามาอวยพรน้องเนาะ มี FC ท่านหนึ่งเนาะครับ เพิ่นอวยพร แฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับ เป็ดน้อย ขอให้มีความสุขหลายๆ นะ ขอให้มี FC รักและเมตตาที่ฝั่งลาวและฝั่งไทย ขอให้เพชรลำเพลินดังปังๆ ตลอดไปครับ เพิ่นว่าเนาะ ร้องเพลงได้เพราะมีเสน่ห์มากๆ ครับ เสียงมีเอกลักษณ์มาก เพิ่นว่าเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเนาะครับ เพิ่นว่า น้องร้องได้ดี ไม่เกร็ง พลังเสียงมาเต็ม สุดยอด สู้ๆ เพิ่นว่า คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นว่า น้องมั่นใจตัวเอง น้องทำหน้าที่ได้ดีมากๆ มีเสน่ห์ สไตล์คำหล้าดูแล้วสบายตา มีความสุข อันนี้ก็แบบคอมเมนต์แบบคือบ่าวนุเด้อพี่น้อง ว่าน้องมั่นใจหลายขึ้นเนาะ หลังจากที่ได้ขึ้นเวทีหลายๆ ครั้งนะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นว่า เสียงดีจังเลย วันนี้มาเต็มครับ ดนตรีก็เล่นดี ขอให้ปังๆ ครับ เพชรลำเพลินเนาะ ถือว่า โอ้ หลายๆ คนก็มาให้กำลังใจอย่างล้นเหลือเนาะครับ แบบ FC น้องหลายๆ คนก็เข้ามาให้อวยพรเนาะพี่น้อง อวยพรแฮปปี้เบิร์ธเดย์นั่นนี่เนาะ เอาเนาะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ ถือว่าผลงานของน้องหล้าเนาะพี่น้อง ก็ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง แบบว่าฟังแก้วเสียงน้อง หรือว่าการร้องการรำก็มีความมั่นใจหลายขึ้นเนาะพี่น้อง ถึงว่าจะแบบเสียงบ่ได้ดีเลิศเลอเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ฟังเบิ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบดีในระดับหนึ่งเนาะพี่น้อง แบบฟังเบิ่งแบบสบายจิตสบายใจ หรือว่าฟังเบิ่งแล้วก็มีความสุขเนาะพี่น้อง แบบสามารถดึงดูดเนาะพี่น้อง แก้วเสียงสามารถดึงดูดคนเบิ่งได้เนาะพี่น้อง นี่แหละคือเสน่ห์ของน้องหล้าเนาะ ที่ว่าเสียงจะบ่ดีเลิศเลอเนาะพี่น้อง แต่ว่าบวกกับบุคลิกท่าทางเนาะพี่น้อง การร้องการรำ การแสดงหน้าเวที หรือว่าการฟ้อนเนี่ยก็ลงตัวเนาะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับ แบบบ่าวนุก็มาอัปเดตเนาะพี่น้อง ล่าสุดก็คือหลังจากที่วันเกิดน้องเนาะ ก็ได้รับรางวัลน้ำใจอันล้นเหลือเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นรางวัลจากคุณแม่ทาง USA หรือว่าทาง FC ทางฝั่งไทยเนาะครับ ที่ว่าหลายๆ คนก็โอนเงินมาเป็นมาลัยน้ำใจเนาะพี่น้อง เป็นมาลัยน้ำใจให้น้องเนาะ ก็ถือว่ามหาศาลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือความมีน้ำใจของ FC ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ที่ว่ามอบให้น้องหล้านั่นเอง โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนเด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้าว่า FC ท่านใดเนาะครับ เข้ามาเบิ่งแล้วบ่ทันกดติดตามเนาะครับ ฝากกดติดตามให้ช่องของบ่าวนุเด้อครับพี่น้อง พอได้มีรายได้หรือว่าพอได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย